สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวสินค้าของ V Impress skincare cosmetics นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะ เป็น Regeneration Skin Serum นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มเพื่อการฟื้นฟูและบำรุงผิวนะคะ ลดเลือนริ้วรอยล่องลึกนะคะ ด้วยสารสกัดจาก hyaluronic acid นั่นเองนะคะเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าสารเติมเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มนะคะ ความหย่อนคล้อยต่างๆบนใบหน้าของเรานั่นเองนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งสารสกัดที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสารสกัดจากใบบัวบกนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะช่วยในการลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ ลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำ ลดรอยแผลเป็นนะคะ ที่เกิดจากสิวไม่ว่าจะเป็นรอยดำรอยแดงนะคะทำให้แผลเป็นนะดูเล็กลงนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเลนะคะ แพลงก์ตอนทะเลเนี่ยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะทำให้ผิวเราดูเปล่งปลั่งแล้วก็มีสุขภาพดีนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะมี lipoic acid นะคะ ตัวนี้จะช่วยเราในเรื่องกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะทำให้ผิวเราดูเปล่งปลั่งนะคะ เพราะฉะนั้นสารสกัดหลายๆตัวก็คือ เรียกง่ายๆว่าป้องกันความหย่อนคล้อยบนใบหน้าของเราและก็เติมเต็มนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาเรียกทำให้ผิวหน้าเราดูอ่อนวัยนะคะ มีสุขภาพดีนะคะ เราสามารถใช้เซรั่มตัวนี้นะคะ ตัว Regeneration Serum ตัวนี้นะคะ ใช้ควบคู่กับตัว V Impress White Perfect Cream นะคะ ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีสารสกัดที่เรารู้กันอยู่นะคะ ขายดีมาก ตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากสเต็มเซลล์แอปเปิลนำเข้าแลบจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และที่สำคัญมี Botox-like ด้วยนะคะ สามารถใช้กับ ควบคู่กับ hyaluronic acid ได้เลยนะคะ ยิ่งช่วยให้ผิวขาวเด้งเต่งตึงไปกันใหญ่เลยนะคะ ทีนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆ สองตัวที่ใช้ควบคู่กันนะคะ และสารที่ให้ความขาวก็มีอีกหลายตัวนะคะ เพราะที่ที่ยังไม่ได้พูดนะคะ มีหลายตัวมากเลย เข้าไปดูในเพจได้นะคะ ว่ามีสารสกัดอะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์ของเราไม่เป็นอันตรายต่อผิวแน่นอน เพราะว่าโรงงานที่ผลิตก็ได้มาตรฐาน ISO GMP นะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะเรา อย.เราก็มีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาว่าจะเกิดการแพ้การระคายเคืองนะคะ เพราะสารสกัดของเราทุกตัวผ่านการควบคุมทุกขั้นตอนการผลิตนะคะ สามารถติดตามผลิตภัณฑ์ของเราได้ที่ในเพจ V Impress skincare cosmetics ได้เลยนะคะ มาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงมั่ง บีบมาไล่ฟองอากาศหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ ออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะค่ะ นะคะ เราก็ลูบผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มบางๆ เคลือบผิวเราด้วยนะคะ ซึมผิวเร็ว แล้วที่สำคัญตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องอย่างหนึ่งก็คือไม่ทำให้ผิวหน้าเราแดงหลังจากเจอรังสี ยู วี ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้เขาเรียกว่าได้คิดค้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมนะคะ หรือ Universal นั่นเองนะคะ ทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของ V Impress ทุกตัวปลอดภัยแน่นอนนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ของ V Impress แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ในเพจ V Impress Skincare Cosmetics ด้วยนะคะ ถ้าสนใจสั่งซื้อก็เข้าไปที่ในเพจของเราก็ได้นะคะ หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะคะ ที่ลงอยู่ในเพจหรือไม่ ไลน์ ไอ ดี V underscore ตามด้วย Impress นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ V Impress Regeneration Skin Serum นั่นเอง สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ